ก่อนจะเริ่มคลิปตอนนี้ยังมีคนไม่กดติดตามถึง 53% อย่าลืมกดติดตามช่อง MAOKUMA และก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นแรกกันก่อนใครเลยนะครับ นี่คือ map ที่น้องๆเด็กไทยบอกว่าพี่แม่งโคตรเฟี้ยวไปเลยกับ MyTHP เขาบอกว่าจอห์นดี้ลองไปเล่นดูสิมันจะเฟี้ยวมากๆเลยนะงั้นก็จัดให้คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยแล้วเจอกันใน MyTHP นะจ๊ะพวกใจเกเรจ๋า
เปิดมันไว้แผนที่ไม่สิ้นสุดนี้มุ่งสู่จุดหมายปลายทางที่ตรงขอบฟ้า Let's sail on แค่เราก้าวไปเรือได้เลย ให้โลกนำทางเราไว้
อ้าวเฮ้ย Robux หมดทำไงดีเนี่ย เติมที่นี่เลยครับ First Shop เว็บบริการเติม Robux ทั้งระบบ VIP และ ID Pass rate โคตรสูง และยังบริการกด gift item map ต่างๆ แถมยังบริการรับฟาร์ม map อีกด้วย และอื่นๆอีกมากมาย ครบจบในเว็บเดียวที่ First Shop เท่านั้นจ้าจ้าจ้ามาแล้วจ้า นี่ map อะไรเนี่ย MyTHP เหรอ โอ้โห ใหญ่จังเลยนี่ใครอะโอ้ดูสิแปดเขาสิทุกคนโอ้รวยจังเลยมีสร้อยคอทองด้วยฟุตผีดอ้าวมึงจนนี่หว่ามาขอผลกูได้ไงกูเพิ่งเข้ามาเล่นวันแรกมึงก็เป็นวัยรุ่นฟุตผีดแล้วเหรอเนี่ยกูขอเป็นด้วยละกันนะฟุตผีดฟุตผีดด้วยกันสวัสดีน้องนุ๊บใจเกเรจ๋าวันนี้มีผลขายไหมโอ้ซุ่มผล50,000เบรี50 gem เลยให้ทำ quest ดีกว่าไอ้บักวัยรุ่นขอผลแม่งก็ขอต่อไปไม่เห็นมีใครเลยมึงขอใครวะเนี่ยมึงบ้าหรือเปล่า <laughs> โอเคได้เวลาจัดการโจรแถวนี้ละมาใส่มวยกูหน่อยละกันนี่หวดยับยับนี่แม่ไม้มวยไทยนะเว้ยนี่ฝึกมาจากพี่ริคาโดเลยนะเฮ้ต่อยไปต่อยมาไอ้นี่ขึ้นมายืนบนหัวกูเฉยเลยมึงอะไรวะเนี่ยมอนเกมนี่กูละงงใจชิบหายเลยบ้าหรือเปล่าและเกมนี้มี skill ด้วยฮะควักขี้ดินนะฮะดูนี่เป็นไงล่ะแฮ่ควักทรายมันทุบหน้ามึงนี่ต่อยต่อยมันต้องจัดการ5ตัวเลยนะทำไมมันยากลำบากขนาดนี้วะเนี่ยเกมเนี่ยแต่ก็ไม่นานนักผมก็ฆ่าโจรแถวนี้ตายโหงหมดแล้วโอ้ quest หนึ่งได้ตั้ง7เลเวลเลยนะไม่ไหวแล้วไปซื้อ game pass ดีกว่าลาก่อนนะไอ้วัยรุ่นขอผลมี Black Sword ด้วยทำไมหน้าตามันเหมือนเคียวตัดหญ้าวะชิบหายเอ้ยโอเคมีฮาคิราชันด้วยโคตรดีเลยเกมนี้แล้วก็ เรือกล้วยโอเคซื้อหมดละไปแล้วฮาคิราชันมันใช้ยังไงไม่บอกด้วยโอ้เกมดีจริงๆเลยข้าวเกมมาแล้วไหนว่าโยรุกูเฮ้ยนี่ตัวอะไรวะเนี่ยเอ้ย ดาบอยู่ไหนโอ้นี่ไงนี่คลังดาบอุ้ยมีดาบทุกเล่มเลยซื้อได้หรือเปล่าหรือมันคือที่อะไรทำไมกดแล้วไม่เห็นได้อะไรเลยฮะโอ้มีดาบเยอะเหมือนกันเนี่ยมีบีซันโตด้วยว้าวโอ้โหโคตรเท่เฮ้ย saber เมื่อกี้เป็น saber ไอ้นี่ไงโยรุเออใช่เลยเอามาเลยไหนดูดิโอ้ โอ้โหนี่มันเคลียร์ตัดหญ้าชัดๆไอ้ชิบหายเฮ้ยไม่เหมือนโยรุเลยเหมือนผมจะอยู่เซิร์ฟเวียดนามนะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเลยช่างแม่งละกันขอ test ดาบหน่อยซิมันจะเฟี้ยวขนาดไหนกันเชียวโอ้ยมันแรงจัดเลยเคลียร์ตัดหญ้านี่เป็นโคตรแรงเลย โอ้สุดยอดนี่แหละโยรุเอ้ยไม่เรียกโยรุดีกว่า เอ๊ะนั่นผลปีศาจใครวะน่ะเฮ้ผลอะไรนี่ไหนขอหยิบมาดูเซว้าวผลสติงโอ้กูจะเป็นสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนใช่เลยไหนขอลองหน่อยสิจะเท่ขนาดไหนกันเชียวรับ quest หน่อยรับ quest ไม่ติดด้วยโอเคเอาไปพลังสายรุ้งโอ้โคตรเท่เลยว้าวนี่สามารถยิงใหญ่ได้ด้วยโอ้สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนว้าวโคตรเท่ไปเลยผลนี้ใช้ได้เลยเนี่ยขอใช้หน่อยละกันนะไม่รู้ผลใครทิ้งไว้และเหมือนว่าตอนนี้ผมก็จะเลเวล15แล้วต้องมาฟาร์มกับเป็นบอส bandit บนนี้โอเคอัพ stat ก่อนไหนกูขอดูโฉมหน้ามึงหน่อยซิบอสของด่านเนี่ยมันจะเฟี้ยวขนาดไหนกันเชียววะโอ้มีคนตีอยู่ด้วยนั่นไงอาตาลซะแล้วเอากูมาไม่ทันเลยเนี่ยบอสเกิดแล้วบอสเกิดแล้วโอ้จัดเลยแล้วกันนะนี่ปาดขึ้นดาบรัวๆเป็นไงล่ะโยลูกกูเฟี้ยวไม่บอส นี่เจอผลสติงหน่อยแล้วกันนี่สไปเดอร์แมนโอ้ตายเลยโอ้โคตรเร็วและแล้วตอนนี้ผมก็ย้ายมาที่เกาะใหม่แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกเกาะอะไรดีเกาะโจรสลัดละกันผมต้องมาฟาร์มไก่พวกนี้ฮะแล้วบอกแล้วผลปีศาจสติงนี่มันโคตรแรงเลยชอบมากๆเยี่ยมจริงๆมันสามารถระเบิดได้ด้วยนะทุกคนดูนี่สไปเดอร์แมนเนี่ยโอ้ผลไฟอย่างนั้นเลยทำไมผลไฟเกมนี้มันเท่จังวะเฮ้ยดูนี่จับได้ด้วยเป็นไงตึงคู่ต่อสู้ว้าว combo อยู่ๆบักนี่ใช้ผลลาวาเฉยเลยเป็นแผ่ราศีมาอ้าว กูแตกดิครับเลือดกูไม่ได้อัพเลยทุกคนเฮ้ยตายโหงเลยจอร์ดี้ฟาร์มไปจนนี้เลเวล53แล้วฮะได้เวลาไปสู้กับบอสของเกาะนี้แล้วซึ่งบอสเกาะนี้ก็คือหัวหน้าโจรสลัดนั่นเองเดี๋ยวมาดูดินี่อ่ะ <laughs> เกือบตายแล้วตายแล้วโอ้ยผลสติงนี่มันหล่อเท่จริงๆเลยว่ะชอบมากเลยฟาร์มอยู่ดีๆผมเห็นผู้ใช้พลังพิเศษนะเขาสามารถเดินกลางอากาศได้เฮ้ยนี่มึงจะเท่เกินไปแล้วนะอะไรวะน่ายงชุนเหรอเอ้ยเขามาหาผมด้วย เอ้า มาฆ่ากูเฉยเลยไอ้เชี่ยนี่กูอยากรู้ว่ากูทำอะไรผิดวะทำไมมันถึงฆ่ากูฮะมันหมั่นไส้จอนดี้อ่ะนี่จอนดี้มันหลอกเกินไปก็อย่างนี้แหละไม่แต่คนหมั่นไส้ฟาร์มไปผมก็ไม่รู้หรอกนะฮะว่าเราต้องไปฟาร์มที่ไหนบ้างเพราะว่าเกมมันไม่ได้ไกด์บอกเลยผมก็มั่วๆไปแล้วกันแต่ตอนนี้อยากได้ผลปีศาจใหม่แล้วอยากรู้ว่าผลปีศาจก็สุ่มต้องใช้เงินเท่าไหร่ลืมจู่ๆผมก็เอาเจอไอ้วัยรุ่นเสื้อขาวคนนี้เขาจะให้ผลแมกมาผมโอเคเขาโยนให้ผมละ <laughs> ไม่ต้องเสียเงินเองและกูแดกแม่งเลยแล้วกันอ๋อต้องใช้เงิน 50,000 เลยนะในการสุ่มไม่มีตังค์หรอกบ๊ายบายไหนขอลอง test skill หน่อยซิมันจะเท่กันไหนอู้หูพ่นควันได้เอาไม่ใช่มันคือพลังแมกมาโอ้ยบินได้ด้วยเหรอทำไมเป็นอย่างนั้นนะเอาติดดินเลยกูจอนดี้กูแล้วก็แผ่ราศีได้โอเคนี่คือผลแมกมาอยู่ๆในแชทเขาก็บอกว่าเฮ้ยมีเจ้าทะเลเกิดกูก็บอกฮะเกมนี้มีเจ้าทะเลด้วยเหรอมีไอ้กิ้งกือทอดด้วยเหรอไอ้กูเห็นไกลๆแล้วไอ้เดี๋ยวนะทำไมหน้าตามันไม่เหมือนเจ้าทะเลหรือกิ้งกือทอดไอ้นี่มันหนอนจากยุคทีนีเชียนหรือเปล่าวะเนี่ยไอ้ทำไมตัวอย่างนั้นโอ้น่าเกลียดน่ากลัวกูไม่เคยเห็นเจ้าทะเลที่มันน่ากลัวขนาดนี้ดูดิดูหน้ามัน เฮ้ยมีเลือดด้วยเลือดโคตรเยอะเลยอยู่ๆมันจะคำรามกูตายโหงเฉยเลยอ้าวเฮ้ยลืมไปว่ากูซื้อเรือ jet motherfucker ไว้ด้วยโอ้โหเรือโคตรเน่าเลยนี่เรือหรือหำอะไรโอ้ยมีเอฟเฟกต์ไฟสุดหล่อเท่ด้วยมึงจะเฟี้ยวเกินไปแล้วเรือนี้จอร์ดี้เกาะดีๆนะถึงกันต้องเกาะเสาอ่ะไม่งั้นตกจากเรือแน่นอนเรือหำนี่แต่เหมือนว่าเรือนี่มันจะเบรกไม่ได้ทุกคนกูสละเรือทิ้งแล้วก็มาอยู่กับเรือคนอื่นดีกว่าไหนขอสาด skill ใส่ไอ้หนอนนี่หน่อยละกันนะไอ้หนอนจากยุคทินิเชียนนี่เลยปาดโยรุไปรัวๆเฮ้ยนี่ยิงพลังแมกมาเข้าไปนี่เป็นไงล่ะเอามันยิงพลังใส่กูตายเลยเรือนี่แม่งก็ไม่รู้จะทำแรงไปไหนดูฮะนี่ผมเบรกแล้วนะเนี่ยนี่กูเบรกแล้วนะทุกคนดูมันยังไหลเฮ้ยลืมหนอนจะตายแล้วเว้ยพอหยุดหนอนตายแล้วฮะอุ้ยเลเวลขึ้นมา122เลยเฮ้ยโคตรเฟี้ยวเลย โคตรแจ่มและได้ gem มาตั้ง205น่ะตอนนี้ผมมาฟาร์มกับพวกทหารเรือที่นี่ฮะตอนนี้เริ่มสนิทกับพวกเขาแล้วฮะดูแผ่ราศีทีตายโหงหมดเลย <laughs> ยาวไปยาวไปแต่เหมือนในเกมนี้แม่ง skill แม่งก็ bug เยอะอยู่เหมือนกันดูดิจอนที่กูเอาหัวมุดดินแล้วเนี่ยโอ้ยแม่งจะกลายเป็นหนอนทะเลทรายเหมือนไอ้บักหำที่กูไปตีเมื่อกี้เลยโอ้ยไม่น่านะจอนดี้นะอย่านะอย่าบินเล่นๆผมเจอกับพวก accessory ด้วยแปลว่าเกมนี้มี accessory ให้เราใส่ด้วยเลยนี่มีผ้าคลุมหนวดขาวกระบองอีเนลและก็หมวกของใครก็ไม่รู้ไอ้แต่ตอนนี้เงินผมมีอยู่ 80,000 ไอ้แห่สุ่มผลปีศาจกันดีกว่าทุกคนลุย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 น่าจะได้ผลดีๆแน่เลยไอ้น่าผลใครทิ้งไว้โอ้ยผลล่องหนนะไอ้กระจอกหน้านี่มึงดูของกูเว้ยมีดาบคู่ในอยู่นี้ด้วยของใครวะเนี่ยช่างแม่งละกันสุ่มเลยมา <laughs> โอ้ยไปด่าเขาไว้เยอะกูได้เพราะล่องหนกับมึงเลยเฮ้ยแม่งโคตรเกลือไอ้ชิบหายไม่น่าพูดเลยกูระหว่างที่ฟาร์มอยู่ดีๆมีไอ้เบคอนมาบอกว่าพี่ไปซื้อดาบมาดาบนะจอนดี้เนาะมันเป็นดาบลับโอเคไปพากูไปหน่อยละกันอยากเห็นกูไม่รู้ว่ามันจะพากูไปฆ่าหรือเปล่าผมก็เลยลองตามไปดูเฮ้ยมันสามารถเข้ามาในนี้ได้ด้วยว้าวเป็นโถงใหญ่เลยนะแล้วเราต้องปีนขึ้นไปหรือนี่ไม่เป็นไรเรามีผลแมกมาไปเลยบินไปแมวเว้ยที่นี่มีใครไอ้บักดำนี่คือใครวะ เฮ้ยคลิกดูดิเอาคลิกไม่ได้ด้วยแต่เหมือนว่าเราสามารถบินขึ้นไปได้อีกนะเหมือนจะมีอะไรลึกลับอยู่ในเกาะแห่งนี้เยอะเลยเอ้ยนี่ไงเจอแล้วคู่ใน seller โอเคน่าจะเป็นคนที่ขายดาบคู่ในให้เรามันคือดาบของมินาโตะใช้เงิน 75,000 กับอีก100 gem oh my god ตังก็ไม่มีอยู่แล้วมึงให้กูไปซื้ออะไรชิบหายโอเคได้เวลาฟาร์มกับตัวนี้แล้วฮะถล่มมันเลยแล้วกันนี่เลยมันเป็นหัวหน้าของเกาะนี้อ้าวหายเลยโอ้โคตรกากเลยว่ะอยู่ๆผมก็ไปเจอ NPC หลอกขายแกปโปให้ผมฮะในราคา 10,000 เบลีดูสิ <laughs> นี่แกปโปหรือวะเนี่ยแมลงสาบบินได้ โอ้สุดยอดไปเลยจอนดี้แกปโปได้แล้วอ้าวเฮ้ยมึงฆ่ากูทำไมกูทำอะไรให้มึงเฮ้ยว้าวตอนนี้มีตังค์ 70,000 แล้วไปสุ่มผลปีศาจใหม่กันดีกว่าแม็กมามันรู้สึกว่ามันก็ดีแหละแต่มันก็ไม่ได้ดีที่สุดนะจริงแล้วอยากได้แสงมากๆเลยแต่ว่ามีคนบอกว่าเราสามารถไปซื้อ ฮาคิเกาะได้ที่เกาะนี่เลยนะให้หาต้นไม้ใหญ่ๆกูก็เห็นแล้วมันอยู่ต้นเดียวเท่านั้นแหละข้ามาเพื่อซื้อฮาคิเกาะครับท่านนั่นไงกูเห็นแล้วดำๆเมี่ยมๆมาเลยใช่แน่นอนนี่แหละมาดูที่มันจะหลอกขายกูในราคาเท่าไหร่โอ้ย 25,000โอ้ยจบแล้วกูต้องหาเงินเพิ่มที่ไปสุ่มผลปีศาจนะโอ้ยนี่ก็เท่นะฟาร์มเงินต่อไปฉันต้องการนี่ไงได้แล้วโอเคเรียบร้อยได้เวลาไปสุ่มผลปีศาจแล้วได้เวลาเปลี่ยนผลกันบ้างครั้งนี้ขอผลดีๆหน่อยนะเฮ้ยอะไรก็ได้ที่มันเจ๋งๆเทพๆนะนูบนะมาเลย 50,000 เบรีจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบโอ้ ผลกาวิตีอย่างนั้นเหรอโอเคก็ใช้ได้นะเนี่ยไหนลองหน่อยเซไหนมาลอง test skill กันซิอู้นี่เลยกาวิตี้ไงล่ะนี่ตึงคู่ต่อสู้ได้ด้วยว้าวส่วน skill C ก็น่าจะบินได้ละเนาะ <laughs> โอ้ยโอ้ยคว่ำเลยจอนนี่กูยังใช้ไม่ถนัดนะแล้วก็สามารถเรียกอุกกาบาตลงมาได้โอ้โหโคตรกากเลยวะอยู่ๆก็มีคนบอกว่าบอสอาลองเกิดเฮ้ยอาลองนี่มันเป็นบอสพิเศษเหรอไหนขอบินไปดูหน่อยดิเหมือนจะใช่ว่ะเฮ้ยเห็นมาแต่ไกลเลยนั่นไงใช่ชัดเลยไหนขอลองตีหน่อยที่มึงจะเจ๋งขนาดไหนกันเทียววะเจอกาวิตี้กูหน่อยนี่เป็นไงล่ะแห่เป็นไงโอ้โหมันพ่นน้ำได้ด้วยไม่นะนี่ไงตึงกูต่อสู้เอาไม่โดนอีกอาชิบหายแล้วอุกาเอาอุกาบาตกูไปไงอุกากาอุกากาไหนทำไมมันกากจังเลยอะครับดูดิมันเดินอะไรอ๋อไม่กากแล้วกูตายละทีนี้ <laughs> อย่าคิดว่าฆ่ากูได้แล้วเฟี้ยวนะมึงฆ่าจอนดี้ใจเกเรคนนี้ได้แล้วคิดว่าเจ๋งอ่ะนี่เจออุกกาบาตไปเอาไม่โดนอีกเอาก็ตึงหน่อยแล้วกันนะตึงกูต่อสู้น่ะเฮ้ยมันมาแล้วช่วยกูหน่อยเฮ้ยน่ากลัวชิบหายเลยบ่าวนี่กูจะต้องทำความฝันของกูให้เป็นจริงโดยการเอาอุกกาบาตใส่หัวไออาลองตัวนี้จัดเลยลงตูมนี่ <laughs> เต็มหัวเลยอ่ะกูตายเลยและตอนนี้ผมก็เลเวล180แล้วฮะทุกคนได้เวลาย้ายไปฟาร์มที่เกาะทะเลทรายกันแล้วนะจ๊ะ set spawn ก่อนแล้วก็ได้เวลาไปถล่มพวกมันกันละไหนรับ quest เด้ โอ้ให้จัดการ6ตัวฮะเจ้าทะเลทรายพวกนี้น่าโง่นะมึงเจอผลกาวิตี้กูหน่อยละกันนี่เป็นไงโอ้โหกูว่ารู้สึกมันกากจังวะฟาร์มอยู่ดีๆเบคอนมาฟาร์มด้วยก็ลืมบอกว่าอุกกาบาตกูมันแรงเอาหัวหลุดเลย <laughs> โทษทีนะไอ้น้าเบคอนน้อยตอนแรกบอกอุกกาบาตกูใหญ่แล้วนะเจอของผลสายฟ้าเข้าไปโอ้โหอันเบิ่มเทิมเลยดูโอ้ยนี่มันอะไรกันนี่อยู่ๆหนอนทะเลแม่งเกิดอีกแล้วทุกคนแต่ว่าขอสุ่มผลก่อนเงินมี 50,000 ไม่ได้อยากสุ่มผลเล่น <laughs> ซื้อหน่อยละกันนะโอ้ยผลน้ำแข็งเหรอน่าจะใช้ได้นะเนี่ยเราจะเอาผลน้ำแข็งนี่แหละไปหวดกับไอ้หนอนทะเลไหนมาดูที่นี่สไลด์ได้ด้วยเป็นไงหล่อเท่จริงๆเลยไปเลยไปเลยโอ้มันคำรามอยู่ด้วยไม่อยากจะเข้าใกล้เดี๋ยวกูตายแน่นอนเดี๋ยวขอดูที่ skill ของผลนี่มันมีอะไรบ้างวะเนี่ยกดนี่อุ้ยยิงได้อะกูตายมาอีกแล้วฮะกับเรือเฮียนี่แม่งเอ้ยเบรกไม่ได้ฮะ เกียร์ไม่มีมันคำรามอยู่เฮ้ยอย่าเข้าใกล้บ้านเรือเฮ้ยไอ้ชิบหายเฮ้ยโอ้ตายเลยโอ้ motherfucker กูเพียกับเรือเหี้ยนี่มากเลยครั้งนี้เอาเรือใหญ่มาละกันนี่เลยเรือกากๆนี้เลยชอบแล้วก็ยิงพลังไปเลยฮะไอ้ผลน้ำแข็งก็ใช้ได้แล้วเนี่ยตอนไอ้หนอนทะเลทอดนี่ได้อยู่เฟี้ยวเลยดาบโยรุกูหน่อยแล้วกันปาดจุบจุดจุดจุดนี่เป็นไงเท่ปะล่ะอีโคตรเฟี้ยวเลยอยู่ๆก็มีคนขึ้นเรือกูเยอะเลยฮะและก็โดนแทงหลังเฉยเลยเอาตายเลยเอ้ยเรือกูก็เรือกูแม่งมาฆ่ากูอีกไอ้พวกเวรนี่และเหมือนไอ้หนอนทะเลทอดกำลังจะตายแล้วทุกคนนี่กูกำลังจะไปตบมันไปวิ่งไปเลยลุยเอาอยู่เอ้าตายแล้วฮะผมเลเวล200เลยพร้อมกับได้เหมือนเป็น life fragment ฮะเอาไว้ทำผลแสงตื่นอย่างนั้นเลยเฮ้ยได้ไงวะเนี่ยมันสุดยอดขนาดนั้นเลยหรือว่าฮะไอ้ life fragment เนี่ยโอ้เพิ่งรู้ว่าเกมนี้มันมีผลตื่นด้วยหรือว่าเนี่ยโอ้ motherfucker คนแถวนั้นก็เลยบอกจอห์นดี้ว่าสุ่มหาผลแสงเลยเดี๋ยวจะพาไปทำผลตื่นก็จัดไปเลยไหนไหนดูดิแต่เหมือนจะมีคนใจดีให้ผลแสงผมเฉยเลยไหนดูดิสุดยอดไปเลยน้องชายขอบคุณมากนายนี่หลงรักจอห์นดี้ละสิแฮ่นี่ได้มาแล้วผลแสงโอ้ผลมันเกินที่หมายเลยตอนนี้แม่งเต็มตัวก็ไปหมดละผลนี่ถือว่าดีมากๆเลยฮะดูยิง beam ด้วยโอ้สไลด์หนอนว้าวว้าวเฟี้ยวเฟี้ยวนี่ skill V โคตรเท่ไปเลยแต่เหมือนว่าเวลาของผมนั้นจะได้หมดลงแล้วฮะเจ้าของร้านเกมกำลังจะไล่ผมออกผมก็เลยต้องหยุดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับใครที่อยากจะดูแบบนี้อีกอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับจอห์นดี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนถ้าอยากให้ทำอีกก็เม้นต์กันเยอะนะฮะว่าอยากให้ทำ EP ต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้าสำหรับจอห์นดี้มาดูกันว่าจอห์นดี้จะได้ผลแสง awake ไหมรอดูกัน
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป